พามาชมรถเก่านอกนะครับ แต่ว่าใช้งานในบ้านเรานะครับ คันนี้เป็นคูโบต้ารุ่น L3202 นะครับ รถขนาด 32 แรง 4 สูบนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ เครื่องก็ปกติ ระบบเกียร์ก็ทำงานปกตินะครับ แต่มันก็ตามอายุการใช้งานนะครับ คันนี้ก็จะขายตามสภาพนะครับ แต่ลองระบบการทำงานหลักๆนะครับ ระบบการทำงานพื้นฐานก็ถือว่าโอเคนะครับ เอาได้ พวงมาลัยน้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับ ตามปกติของเขาคันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน ราคา 115,000 นะครับ รถ 4 สูบนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ถ้าเทียบไซส์ก็อยู่ประมาณรุ่นพวก L454750 ประมาณนี้นะครับ ทรงประมาณนั้นอันนี้ลองดูเครื่องครับ เครื่องก็ไม่มีไอนะครับ น้ำครับ ก็ถือว่ายังเอาได้อยู่นะครับ รถเก่าสภาพนี้ราคานี้ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร 063-4539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ